สวัสดีค่ะครูอ๋อยนะคะ วันนี้ครูอ๋อยจะมาเผยความลับผิวหน้าของครูอ๋อยนั่นเองนะคะครูอ๋อยใช้ JOLASMA ค่ะ เป็นครีมที่มีส่วนผสมของสารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศ เป็นแบบพรีเมียมเทียบเท่า counter brand เลยค่ะ อย่างเช่นเมลาติน X ซึ่งจากงานวิจัยของเกาหลี เขาจะบอกว่าเมลาติน X นี่ค่ะ มีประสิทธิภาพในการยับยั้งสลายฝ้านะคะ สูงกว่าอาบูตินทั่วไปถึง 80 เท่าเลยค่ะทำให้การที่เรารักษาฝ้าใช้ JOLASMA นะคะ ถึงเห็นผลเร็ว และอีกตัวหนึ่งนะคะของ JOLASMA ที่มีสารสกัดยับยั้งการเกิดฝ้า 5 ขั้นตอนของผิวได้เลยค่ะทำให้ผิวของเรานะคะ ที่ฝ้าใหม่ก็ไม่เกิด ฝ้าเก่าก็จะจางหายไปทำให้ JOLASMA นี่นะคะ เขายับยั้งการเกิดฝ้าแล้วก็แก้ปัญหาคนเกิดนะคะ สูงกว่าครีมกำจัดฝ้าทั่วๆไปเลยค่ะ เนื้อครีมเขาแบบนี้นะคะ เนี่ยใช้ไปจริงๆนะคะ เหลือนิดเดียวเองค่ะ เพราะว่าใช้คือทั้งเช้าทั้งเย็นในกระปุกเดียวค่ะ ไม่ต้องเรื่องมากไม่ต้องหลายขั้นตอนเลยค่ะ ใช้ไปจริงๆนะคะ จะเห็นริ้วรอยของการใช้ว่าใช้ไปมากแค่ไหนนะคะครีมตัวนี้นะคะจะบอกได้เลยว่าครูอ๋อยรักมากๆเลยค่ะ แล้วก็กว่าจะค้นพบตัวนี้นะคะ บอกว่าที่สุดของชีวิตค่ะ เพราะเขาจะจบในกระปุกเดียวค่ะ มีความพิเศษถึง 5 อย่างด้วยกันเลยนะคะ 1 เลยนะคะ ก็คือมอยเจอไรเซอร์ค่ะ แน่นอนเลยค่ะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยค่ะ ชุ่มชื้นขึ้นเลยค่ะ แล้วก็เป็น whitening ด้วยนะคะ ลดรอยด่างดำค่ะ ที่สำคัญก็คือช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าสูงกว่า Arbutin X ทั่วไปถึง 80 เท่าเลยค่ะ ฝ้ากระต่างๆนะคะ เมื่อเราเจอแสงแดดเหมือนครูอ๋อยนี่นะคะ ไปด้วยความที่เราลงพื้นที่สำรวจเกษตรกรใช่ไหมคะ ก็โดนแดดเยอะนะคะแล้วกลางแจ้งนะคะ ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างมีฝ้ากระขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มด้วยค่ะ เป็นเรียกได้ว่าเป็นเซรั่มโบท็อกซ์สลายฝ้าในหนึ่งเดียวเลยค่ะ และที่ love มากๆเลยช่วยแก้ปัญหาทุกปัญหาผิวขาดน้ำด้วยค่ะ แค่กระปุกเดียวนี่ค่ะ จบทุกปัญหาไม่ต้องใช้หลายขั้นตอนเลยค่ะ ในหนึ่งกระปุกนี้ค่ะ จบทุกปัญหาต่างๆเลยค่ะ ยับยั้งการเกิดฝ้าช่วยฟื้นฟูผิวด้วยเซรั่มนะคะ ที่มีสารสกัดจากไลท์แพลงก์ตอน GP4G ค่ะ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวต่างๆของเรานะคะ ที่อ่อนล้าค่ะ ให้กลับมากระดีกระด้ามใหม่สร้างกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของผิวที่สำคัญสุดค่ะ ที่แบบ love มากๆค่ะ คือเราใช้ตัวนี้นะคะมาร์กหน้าเป็น sleeping mask ได้เลยค่ะ เช่นวันไหนที่เราแบบล้าๆนะคะนึกว่าเอ้ยพรุ่งนี้เราจะไปออกงานหรือไปหาลูกค้า หรืออะไรที่ต้องการผิวที่มันอิ่มฟู แล้วก็คือจะทาชโลมไปได้เลยค่ะ พอทาเสร็จนะคะ นอนไปได้เลยค่ะ ตื่นขึ้นมาผิวเราจะสดใสชุ่มชื้นฟูขึ้นดูอ่อนกว่าวัยเลยค่ะ คืนเดียวเองค่ะเห็นผลจริงๆค่ะทำให้ ตัวนี้นะคะอ๋อย love มากๆเลยค่ะ หลังจากที่ใช้นะคะ ผิวหน้าดีขึ้นค่ะ จากหน้าแห้งแต่งหน้าไม่ติดหน้าเป็นคราบพอหลังจากใช้ตัวนี้นะคะ หน้าเราค่ะ ทาแป้งรับเครื่องสำอางนะคะ แต่งหน้าได้ติดทนนานเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ทัก inbox เข้ามานะคะครูอ๋อยจะส่งลิงก์เข้าไปในข้างล่างนี้นะคะ ก็ยังไงนะคะ ใครมีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องผิวหน้ามีปัญหาผิวหน้านะคะ ด้วยผู้หญิงวัย 50 up นะคะ ก็ทักครูอ๋อยมาได้ค่ะครูอ๋อยยินดีแนะนำค่ะ แต่บอกได้เลยค่ะ ใช้ตัวนี้นะคะ love มากๆเลยค่ะ เพราะว่าช่วยปัญหาเรื่องผิวหน้าฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำหน้าแห้งแต่งหน้าไม่ติดหน้าเป็นริ้วรอยหน้าไม่มีออร่าค่ะ ใช้แล้วค่ะหน้าจะใสกระจ่างใสมีออร่าเหมือนสาววัย 54 อย่างครูอ๋อยนะคะ